โปรดทราบ ก่อนผู้โดยสารจะขึ้นขบวนรถทุกครั้ง โปรดซื้อตั๋วให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้โดยสารไม่ซื้อตั๋วก่อนขึ้นรถ ท่านจะต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม นอกเหนือจากค่าตั๋วโดยสารรถด่วนรถเร็วท่านละ 250 บาท รถธรรมดารถชานเมืองท่านละ 100 บาท ก่อนจะขึ้นรถซื้อตั๋วให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และเพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเอง ก่อนจะซื้อตั๋วหรือจองตั๋วล่วงหน้าทุกครั้ง ท่านจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน